อ้าวพ่อมาพอดีว่าจะโทรให้พ่อมารับ
นี่ครับ ครับ
ของเก้าตัวชีพแล้ว
อ่า อ่าของครูขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ มาอีกทีก็วันวันจันทร์เนี่ยวันจันทร์หยุดวันจันทร์มา
จันทร์วันจันทร์ต้องแห่เทียน
อ่าโอเคฮะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวลบลบเครื่องก่อน เอาครูลงเอาลงลงลงเอาไป ลง ลงลง ครูเดินลงไปหรือเปล่า ลงไปลงไปเอาลงไปค่อย
ไล่พวกไอ้กอง
ๆลงไปสิ ไปไหนไปไหนไม่ทำ
แก้วไอ้กอง
ออกทางทางนี้ดีกว่ารู้ป่ะทางนี้ดีกว่า
นานยัง
ฮะ
อยู่นานยัง
ใคร
โอ้
อ่าครูเพื่อนอ่าเพื่อนชื่ออะไรคนนี้ <laughs> เอาไป สวยไหมเพื่อนสวยไหมสวยอ่า ชื่ออะไรเพื่อนชื่ออะไร ฮะ จำไม่ได้อ่ะ ไปทางโน้นอ่ะ ข้ามปุ๊บ
แล้วก็เดินขบวนด้วย
ฮะ เดินขบวนเดินตรงไหน อืม เดินในร่มลูกเดินในร่ม เอาแล้วเพื่อนกลับหมดแล้วอ่ะ เพื่อนไปตั้งแต่กี่โมงเที่ยงล่ะ ฮะ
ตอนนี้ที่ยังยัง
โอ้โหมันเลยเลยคือโอ้โหแล้วกางเกงมอมมาเลยเนี่ย เอาข้ามไป อีกชิดๆทางนี้ด้วย
ค่อยออกกำลังกายไหม
ฮะ
ค่อยออกกำลังกายไหม
ร่างกายอ่ะโอ้โหพอกันแล้ววันนี้ออกทั้งวันแล้วลูกพอก่อน
ชอบกำลังกาย
ล่ะ เอาเล่นอันไหนได้หนึ่งอย่างเดี๋ยวไปแล้ว ร้อนลูกร้อนไปทางนู้นดีกว่าไป เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาร้อน ตอนเย็นค่อยมาดีกว่า
เอาไอ้ที่เลื่อน
เลื่อนอะไรนะมันร้อนเห็นไหมนั่นน่ะ
ที่เลื่อน เลื่อนที่เลื่อนก็เลื่อนอ่ะ
เออร้อนเดี๋ยวค่อยตอนเย็นค่อยมามาใหม่ เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยมาเล่นใหม่ เพื่อนกันเล่น